ครับสวัสดีครับจากไร่บุญรอดครับผมมาดูแก๊งน้ำไม่อาบครับ แก๊งน้ำไม่อาบแต่แต่ แต่อาบขี้โคลนครับ แก๊งน้ำไม่อาบนะครับมีถุงทอง มีถุงเงิน และก็ แล้วก็ดอนคิงครับ เจ้านี่คือเจ้าดอนคิงครับ อันนี้คือน้องถุงเงินครับตัวกลางนี่น้องถุงเงินครับ ตัวริมสุดก็คือ เฮ้ยผมพูดผิด ตัวแรกคือเจ้าดอนคิงครับซ้ายมือ ตัวที่สองนี่น้องถุงเงินครับ ตัวขวาสุดคือน้องถุงทองครับ น้องๆเขาชอบ ชอบไม่อาบน้ำครับแต่อาบขี้โคลนครับ บรรยากาศกันสดๆกลางทุ่งนาครับไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ก็จะเป็นระยะ บ่ายสามครับแดดกำลังร้อนน้องๆก็จะมาอาบน้ำครับระบายความร้อน น้องๆก็จะมาอาบน้ำระบายความร้อน น้องๆชอบมาก น้องๆก็มีรับเลยนะ โอ้ครับสวัสดีครับพอดีมีโทรศัพท์เข้ามาครับผม อยู่กับน้องๆครับ อยู่กับเจ้าดงคิงนี่ผมซื้อมาแสนหนึ่งครับตัวเล็กนี่ครับ เป็นควายหนุ่มหล่อจากอุดรธานี นี่ดอนคิงครับ นี่น้องถุงเงินครับ น้องถุงเงินนี่โอ้โหนี่ครับน่ารักมาก หนุนน้องถุงทองครับ น่ารักน่ารักกันจัง บรรยากาศอีสานบ้านเท่าครับบ่ายสามครับควายมันอยากลงน้ำ ชีวิตบ้านๆครับ ดูควายหนุ่มหล่อ หล่อมาก หนุ่มหล่อสาวสวยครับ จากฟาร์มบุญรอดครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามฟาร์มบุญรอดครับผมจาก หนึ่งพัน ท่านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม เราก็อยู่ที่ไร่นะครับไร่เรามีควายอยู่สามตัว เห็นเขาเลี้ยงควายเราก็อยากเลี้ยงเหมือนกันครับผม ตัวหนึ่งก็หลายตังค์ครับเพราะว่าเราซื้อมาเลี้ยงด้วยใจรักซื้อมาไม่ค้าไม่ขาย ซื้อมาไม่ฆ่า ไม่ขาย ซื้อมาเอ็นดูครับ นี่ครับน่ารักมาก อันนี้ลูกชายเจ้าคิงคองครับ ลูกชายเจ้าคิงคองครับนี่หล่อมากครับผมรูปหล่อมาก หน้าตาดีหล่อสำหรับคนชอบควายครับหล่อมาก นี่คือลูกชายเจ้าคิงคองนะครับควายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เรา ได้ดูกันตามโซเชียลนะครับที่บอกว่าเจ้าคิงคอง น้ำหนักถึงหนึ่งตันหกนะครับใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือลูกชายเขาแต่ผมซื้อมาเลี้ยงไม่รู้ผมจะแน่ใจว่า เขาจะตัวใหญ่เหมือนพ่อไหมเพราะว่าผมปล่อยธรรมชาติครับปล่อยกลางทุ่งนา กินลูกกุ้งลูกข้าวครับ ไม่มีหญ้าแบบขุนเหมือนฟาร์มเขาเลี้ยงนะครับ คือเราเอามาเลี้ยงตามธรรมชาติ ไม่รู้เขาจะโตให้แค่ไหนแต่เขาหล่อมากครับรูปเขาหล่อมาก หน้าตาเขาดีมากครับเนี่ย นี่คือเจ้าคิงคองครับสิบเดือนครับ สิบเดือนนี่ผมชั่งน้ำหนักดูเมื่อเช้านี่ผมรู้สึกว่าเขาจะน้ำหนักประมาณสี่ร้อยกิโลแล้วครับ สิบเดือนนี่ครับเจ้าคิงคองเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่นะครับ ชั่งน้ำหนักดูแล้วครับประมาณสี่ร้อยโลครับ เขาสิบเดือนก็ได้สี่ร้อยโลนะครับ ถ้าผมว่าสองปีเขาน่าจะมีตันหนึ่งครับผมเจ้าคิงคอง อันนี้คือสาวน้อย สาวน้อยนี่ สาวน้อยนี่ สาวน้อยนี่ก็สวยเหมือนกันครับสาวน้อยนี่กำลังน่ารัก สาวน้อยนี่ น่ารักมากครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อ จำชื่อได้ครับ ถุงเงินถุงทองแล้วก็ดอนคิงครับ ทำไมต้องตั้งชื่อดอนคิงเพราะว่าดอนคิงนี่พ่อเขาคือคิงคองครับ ก็เลยตั้งชื่อลูกเขาว่า คิงคองครับ ไม่ใช่ดอนคิงนะดอนคิงครับลูกเขาชื่อดอนคิง พ่อเขาคือคิงคองครับ แต่หน้าตานี่ผมว่าหล่อนะหน้าตามันหล่อ อันนี้คือสองสาวนี่ก็สวยครับ สองสาวนี่ก็สิบเดือนพอกันครับผม สิบเดือนครับแต่ความสูงผมยังไม่ได้วัด ผมกะว่าจะไปวัดความสูงให้อยู่ว่าเขาจะหนักเท่าไหร่ แต่เขาหากินเก่งมากครับแต่ละวันนี่หัวโน่นหกโมงเย็นนะครับเขาจะออกคอกเองกลับคอกเองครับ เพราะว่าเราปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่าตอนนี้เกี่ยวข้าวหมดแล้วครับ มันอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับมันไม่มีอะไรครับเพราะว่าเราล้อมรั้วไว้หมดแล้ว ตอนเย็นเราก็แวะมาดูกลัวเขาหิวน้องหิวน้ำนะครับหาน้ำมาให้ ชีวิตแบบ อีสานบ้านเฮาครับสมัยยุคเก้าสิบเราก็จะเลี้ยงควายแบบนี้นะครับ เอ๊แต่ถุงทองถุงไอ้ ดอนคิงทำไมน้ำตาไหลเนาะ ไปแล้วครับ กลับบ้านก่อน ครับปล่อยเขาไว้นี่แหละ อะไรนะ ไม่รู้ใครเรียกใครแล้วครับ ที่บ้านมีงานจัดเลี้ยงครับ เที่ยวไร่ผมมีงานจัดเลี้ยงปีใหม่ครับ เขาดาวครับ เขาดาวครับเฉพาะญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงนะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง จะมางานปาร์ตี้นะครับ เขาดาวนะครับ เขาดาวนะครับปลาเปิดแล้วก็เยอะแยะไปหมดครับผม ไม่รู้เลี้ยงไว้ทำไมก็ไม่รู้ครับเลี้ยงแล้วไม่กินครับ ขายก็ไม่ขายครับเยอะ ทำไมเลี้ยงไม่ขายครับมันสบายตรงที่ว่า ตรงที่ว่าเวลาเราเอออยากกินปลานะอย่างนี้เราก็ เอาเอาเบ็ดมาตบเอาครับ ประมาณสองสามนาทีเราก็ได้กินนะครับ ก็เลยไม่อยากขายครับเอาไว้กินดีกว่าครับ ปลามันก็เยอะอยู่ครับเพราะว่าเลี้ยงเราเลี้ยงมาสองปีแล้วครับเท่าที่เห็นนะครับ มีปลาดุกมีปลากด กดมีปลาช่อนด้วยครับปีนี้ปีนี้ปลาช่อนลงครับเพราะว่าปลาธรรมชาติเข้าได้ ปกติเราจะมีแต่ปลาเลี้ยง อ่าเห็นครับปลาช่อนมันมันมาตากแดดนะครับเห็นเห็นเลยครับเนี่ย นี่คือปลาช่อนครับ ให้ดูเลยครับปลาช่อน เพราะว่าหน้าหนาวอากาศเย็นครับอำนาจเจริญ อำนาจเจริญจะอากาศเย็นๆครับ เห็นร้อนๆอย่างนี้ก็อากาศเย็นครับ เคลียร์อีเตอร์มาครับวันนี้มีเคลียร์อีเตอร์มาเยี่ยม ที่ไร่ด้วยนะครับ เคลียร์อีเตอร์ใหญ่ ครับมาถ่ายคอนทงคอนเทนต์นะครับ แล้วมีช่องประจำตัวเองนะครับ ทำคลิปเรียวครับ ผมไม่รู้ว่าเขาได้ตังค์หรือเปล่าแต่เขาก็ขยันทำความสนุก ชีวิตสนุกสนุก ครับ โอ้ มา Happy New Year เด้อมือแรง Happy New Year นะเย็นๆเนี่ย จะล้มหมูให้กิน นะนะเอาอาครับมาเยี่ยม เพราะว่าผมไม่เข้าผมมาจากกรุงเทพผมก็ยังไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเลย อ่าครับ creator มานะครับ บรรยากาศบ้านๆครับบ้านเราครับ ถ้าได้นั่งตรงร่มไม้ตรงนี้ก็โอ้โหเนี่ย บรรยากาศนี่สุดยอดครับ ไม่อยากจะพูดถึงบ้านเรา บรรยากาศคือดีมากๆ creator มาเยี่ยมครับ creator ใหญ่มาเยี่ยม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากติดตามช่องด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผม ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรครับผม โน่น โน่นคุณพ่อครับ อันนี้คือพ่อผมเองครับ แกจะเฝ้าอยู่นี่ครับ แต่ตรงด้านหลังนั่นคือที่พักแกเลย ที่นอนที่ทำกับข้าวอยู่ที่เดียวกันเลย ผมให้แกเข้าไปนอนในบ้านแกไม่ไป เขาเรียกกันแล้วนะ คนสมัยโบราณ คนโบราณ เดี๋ยวผมพาไปห้องครัวด้านหลังไม่รู้เขาทำอะไรให้กินครับ แหวกบ้านไปเลยครับ แหวกบ้านเข้าไปครัวหลังบ้าน ยัง เขาก็ ครับนี่ภายในบ้านครับ ภายในบ้านครับ แต่มันเป็นบ้านชายโสดครับจะรกนิดหน่อย แต่ตรงนี้เป็นเขามาถ่าย มาถ่ายคอนเทนต์ครับผม พวกน้าๆมาถ่ายคอนเทนต์ creator ใหญ่ครับ อันนี้คือครัวฝรั่งครับ ครัวฝรั่ง เดี๋ยวผมพาไปครัวอีสานครับ เข้าครัวอีสานเลยครับ สองร้อยตารางวาครับ นี่คือครัวอีสานครับผม
อากันยังว่าอยู่ในบ้านเต็มที่อยู่
แต่แต่แต่ เราเลี้ยงปีใหม่กันนะครับ
เอาแก้วเย็นพอกินแล้ว
โอ้โห
เอาคนขับรถ
เนาะ
เอง
เขาสิเป่าบ่
เขาสิเป่า อ่ะไหนนี่ใส่นี่สาดดีแล้วมานั่งนี่
ขอขอขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม
อย่าเอาสายหน้าไปนี่เนี่ย
ขอบคุณครับที่ติดตามครับผมขอบคุณมาก
เอาสายเก่าๆเนี่ย
ๆ ครับผม
อุ้ยสาดอันอานั่นดิ
โอ้ยนั่นน่ะเอามาโลด
โอ้ ที่ได้สาดงามมูก็เจ้ามาหายตัวนี่
ของเอามาปูเอามาปูนี่ล่ะน้ำปูปูโลด